ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับก็กับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร เขต 22 นะครับธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องให้กำลังใจพี่น้องทุกคนนะครับที่มาฟังอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ รัฐบาลก็ได้ล็อกดาวน์มากขึ้นแล้วนะครับในเขต 13 จังหวัดนะครับอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือเป็นเขตควบคุมสูงสุด และเข้มงวดนะครับก็หรือใครเรียกว่าแดงเข้มนะครับตรงนี้เองก็อย่างที่ผมแล้วก็พรรคก้าวไกลได้เรียกร้องมาโดยเสมอนะครับว่าถ้าจะล็อกดาวน์ก็ล็อกดาวน์ได้นะครับ แต่ต้องมีการเยียวยาที่เหมาะสมมีการประเมินทางเศรษฐกิจก่อนว่าการล็อกดาวน์ครั้งนี้ใคร ที่ได้รับผลกระทบบ้างแล้วควรจะไปคุยกับเขา แล้วควรจะเยียวยาเขาอย่างเหมาะสม แต่สุดท้ายครับก็เช่นเคยครับเป็นการใช้อำนาจตามพรกที่ไม่ได้สนใจฟังเสียงผู้ใดเลยก็คือล็อกไปเลย นะครับโดยเพิ่มจังหวัดอยุธยาและชลบุรี เข้ามาด้วย ทีนี้ อย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปไปนะครับความรู้สึกของประชาชน ที่ผมเป็นตัวแทนเนี่ยผมก็อยากฝากถึงรัฐบาลเหมือนกันว่าช่วงนี้ คุณสั่งให้เขาปิด แอลกอฮอล์สักอันมีให้เขาไหมอย่างคุณป้าที่อยุธยาก็ได้กล่าวไปนะครับได้พูดแทนใจของคนไทยทุกคนแล้ว ก็อยากให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ได้ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าการเยียวยาเป็นยังไงแล้วทีนี้ถามว่าถ้าล็อกดาวน์ไปแล้ว14วันใช้มาตรการนี้แล้วมันไม่ดีขึ้นต่อไปคุณจะเป็นสีอะไรครับคุณจะควบคุมอะไรแบบจาก 100% คุณจะควบคุม 200% จากปิดเคอร์ฟิว 2 ทุ่มถึงตี 4คุณจะทั้งวันไหมหรือว่าถ้าทั้งวันแล้วยังไงต่อนะครับคือ ถ้ามาตรการล็อกดาวน์เนี่ยไม่มีการตรวจเชิงรุกไม่มีการเพิ่มเตียง ICU สนามไม่มีเพิ่มจุดพักคอยหรือการระบบการจัดการที่ดีขึ้นผมว่าล็อกดาวน์ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับอย่างที่พรรคก้าวไกลเราได้พูดไปหลายรอบแล้วนะครับ วิกฤตการหาเตียงในกทมเนี่ยระบบการจัดการเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่า ค่อนข้างจะล้มเหลวและสับสนและเป็นการลอยแพปล่อยให้ประชาชนล่องลอย อย่างพรรคเรานะครับพรรคก้าวไกลว่าที่ผู้สมัครสกทั้ง50เขตเนี่ยเราก็ได้ให้เบอร์ไปแล้วในออนไลน์เนี่ย ก็มีสายมากมายโทรเข้ามามากนะครับเราก็ได้รับ เรื่องราวหลายๆอย่างได้ฟังหลายๆอย่างได้ฟัง ผู้คนมาร้องไห้ว่ารอเตียง5วันแล้ว7วันแล้ว10วันแล้ว หรือโทรมาอีกครั้งก็คือไม่ต้องหาให้แล้วนะครับเพราะว่าเสียชีวิตแล้วก็มีหรือบางเคสก็คือเสียชีวิตอยู่บ้าน แล้ว เกือบวันยังไม่มีใครมาเก็บ ร่าง ผู้เสียชีวิตเลยก็มี ทีนี้ครับปัญหาของมันเนี่ยที่ผมอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าตอนนี้รัฐบาลพยายามให้ทุกคนโทรไปหาเบอร์1669 168 1330นะครับเพื่อที่จะเอาเคสไปแต่ปัญหาที่ประชาชนได้สะท้อนมาก็คือมีการโยนไปอย่างเช่นโทรไป1330ก็บอกว่า โอเคคุณโทรหาประกันสังคมสิสุดท้ายเนี่ยครับไอ้เรื่องที่ควรจะรวมศูนย์อย่างการหาเตียงการจัดการเตียงดันไม่รวม ดันไปแยกว่าคนนู้นคนนี้ ทีหน่วยงาน กระทรวงต่างๆเนี่ยพอหาวัคซีนนะครับพอจะฉีดวัคซีนเนี่ยแย่งกันไปฉีดเดี๋ยวมีตั้งตรงบางซื่อบ้างเดี๋ยวมีตั้งตรง กระทรวงแรงงานก็ฉีดของประกันสังคมบ้างพอหาเตียงเนี่ยโยนกันไปโยนกันมา ทีนี้ครับ ผมก็สังเกตว่าการโทรศัพท์ไปมาเนี่ยผู้ป่วยก็มักจะโทรทุกสายที่มีนะครับทุกที่ที่มี ผมก็ได้สืบทราบมาว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะไปรวมอยู่ที่สปสช.นะครับทีเนี้ย มันก็เกิดปัญหาว่าการโทรหลายๆสายการเอาข้อมูลมาฝัดระบบเนี่ยมันทำให้การทำงานช้าลงอย่างผมคุยกับทางกลุ่มเส้นด้ายก็ทราบมาว่าการที่ประชาชนเนี่ยบางเคสเนี่ย โทรศัพท์นะครับเคสเดียวที่แชร์ในอินเทอร์เน็ตโทรเป็นร้อยสายเลยมันทำให้การทำงานของเขาก็ช้าลงด้วยอันนี้ก็ฝากวอนนะครับว่าประชาชนก็จริงๆแล้วอันไหนถ้าไม่ใช่ญาติผู้ป่วยจริงๆเนี่ยก็ขอความรบกวนนะครับเข้าใจความหวังดีของทุกท่านแต่ทีนี้เราจะแก้ระบบนี้ยังไง ก็ฝากถึงรัฐบาลนะครับว่าควรจะรวมศูนย์อำนาจการบริหารจัดการเตียงเข้ามาไว้ที่พลเอกประยุทธ์หรือว่าสบคนะครับ อันเดียวแล้วควรจะทำเป็นแอปพลิเคชันอะไรที่มันชัดเจนอาจจะมีคนลงทะเบียนมาแล้วแล้วก็ได้ รหัสไปนะครับแล้วก็สามารถเปิดดูรหัสตัวเองได้ว่าตอนนี้ เราเป็นสีเหลืองสีแดง สีหรือสีเขียวแล้วเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เพื่อความโปร่งใส จะได้ไม่มีข้อครหาถึงการทำงานของท่านว่าเป็นระบบที่เอื้อกับคนรวยเอื้อกับคนที่มีอภิสิทธิ์ ต่างๆมีหน้าตาทางสังคมหรือเปล่าที่จะได้รับเตียงเพราะตอนนี้ครับประชาชนไม่รู้เลยโทรไปเบอร์ต่างๆนานาเนี่ยไม่รู้ว่าเบอร์ไหนกันแน่ที่โทรไปแล้วจบ ล่องลอยอยู่ในอวกาศ ล่องลอยอยู่ในที่ที่ วันวันหนึ่งตื่นมาก็โทรศัพท์แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าคิวแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องฝากนะครับว่า คือทำระบบให้เป็นระบบเดียวมีแอปพลิเคชันหรือมีเบอร์เดียวที่โทรไปแล้วรับนะครับตอนนี้มีผู้ป่วยติดอยู่วันนี้ 12,000 คน เชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและสายก็เต็มสายก็โทรไปไม่ติดสุดท้าย ก็เป็นการที่ประชาชนไม่เห็นอนาคตนะครับผมว่าอันนี้ต้องดูแลเรื่องสภาพจิตใจกันด้วยเพราะตอนนี้คนค่อนข้างสิ้นหวังนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากถึงรัฐบาลครับคุณณัฐชาครับและประชาชนครับ แล้วอีกเรื่องนะครับคือระหว่างล็อกดาวน์เนี่ยเราก็ควรจะ มีการจัดเตรียมระบบหลังบ้านให้ดีนอกจากการหาเตียงเนี่ยอย่างเช่นศูนย์พักคอยนะครับหรือและการตรวจเชิงรุกต่างๆรวมถึงถ้าคะเน คนที่หาเตียงแล้วก็จำนวนผู้ป่วยเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่านะครับคิดไว้ก่อนเลยว่าต้องมี ICU สนามเพิ่มเติมแน่นอนเพราะว่าการทำ Home Isolation คือผู้ป่วยสีเขียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับสีเหลืองสีแดงเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลสนามอย่างเดียวหรือโรงพยาบาลหลักอย่างเดียวทีนี้ ICU สนามสำหรับผู้ป่วยสีแดงเนี่ยก็ควรจะต้องทำขึ้นมานะครับเพราะว่า เป็นผู้ป่วยที่ไปที่อื่นไม่ได้ไม่สามารถทำ Home Isolation ได้ครับก็เป็นการช่วยชีวิตอยากให้รัฐบาลแล้วก็ผู้ว่ากทมเนี่ยช่วยตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ